วิธีการลงทะเบียนที่พักเที่ยวไทยคนละครึ่งทำแบบไหน save คลิปนี้รอไว้ได้เลยครับ เรื่องนี้ตั๊กอยากเล่าครับเพื่อนครับก่อนหน้านี้ผมสอนวิธีการลงทะเบียนแอป Amazing Thailand กันไปแล้วนะครับใครอยากดูย้อนหลังดูได้ที่ช่องตั๊กอยากเล่าตรงนี้นะครับส่วนวันนี้จะสอนวิธีการจองที่พักเมื่อถึงวันนะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดใครจะจองที่พักเนี่ยกระบวนการทำอย่างไรทำตามคลิปนี้ได้เลยครับเริ่มจากจุดแรกก่อนนะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะจองที่พักเราก็ต้องค้นหาที่พักนะครับค้นหาผ่านช่องทางแอป Amazing Thailand นี่แหละอยากไปที่ไหนก็เลือกกันได้เลยนะครับส่วนที่2นะครับนั่นก็คือการจองโรงแรมต้องจองกันล่วงหน้าก่อนนะครับจองกับโรงแรมโดยตรงย้ำนะครับจองกับโรงแรมโดยตรงล่วงหน้าอย่างน้อย3วันด้วยกันครับส่วนต่อมานะครับคือการรอการยืนยันจากโรงแรมครับเราจะต้องมีการรับการยืนยันจากทางโรงแรมก่อนข้อมูลการรับจองโรงแรมเนี่ยก็จะมีการส่งผ่านทางแอปพลิเคชัน Amazing Thailand เช่นกันครับขั้นตอนที่4นะครับก็คือขั้นตอนการชำระเงินฮะเราจะต้องชำระเงินห้องพักในอัตราที่เราได้รับส่วนลดแล้วนะครับจากโครงการและต้องชำระภายในเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ทำการจองครับหลังจากนั้นนะครับก็ต้องแนบหลักฐานการชำระเงินผ่านทางแอป Amazing Thailand ส่วนต่อมาก็คือเมื่อเราถึงหน้างานแล้วนะครับการเช็คอินเพื่อเข้าพักโรงแรมเนี่ยนักท่องเที่ยวจะต้องทำการเช็คอินที่พักผ่านแอป Amazing Thailand ด้วยนะครับทำไมถึงต้องเช็คอินผ่านมือถือด้วยเพราะว่าเราจะได้รับ e-voucher มูลค่า500 บาทต่อ1สิทธิ์ทันทีฮะและถ้าเกิดเข้าพักมากกว่า1คืนเนี่ยเราก็ต้องเช็คอินอีกนะครับที่บริเวณโรงแรมทุกวันนะฮะก่อน 16 นาฬิกาเพื่อรับ e-voucher หลัง 17 นาฬิกาซึ่งสามารถใช้ได้ถึง 23 นาฬิกาของวันถัดไปในการรับสิทธิ์ครับและขั้นตอนการเช็คเอาท์นะครับนักท่องเที่ยวเองก็ต้องทำผ่านแอป Amazing Thailand เพื่อให้กระบวนการนั้นเสร็จสิ้นสมบูรณ์นั่นเองครับทีนี้กระบวนการใช้ e-voucher ต้องทำอย่างไรกันต่อไปนะครับตรงนี้เองเนี่ยคูปองจะมีมูลค่า500 บาทต่อสิทธิ์ใช่ไหมฮะจะใช้เป็นส่วนลด 50% สำหรับทุกการใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นร้านค้าบริการการท่องเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการครับและส่วนต่างของค่าใช้จ่ายนักท่องเที่ยวจะเป็นผู้ชำระเองผ่าน e-payment ส่วนขั้นตอนการใช้นะครับก็อย่างที่บอกส่วนแรกก็คือเราจะต้องมีการเช็คอินที่โรงแรมก่อนเราถึงจะได้รับ e-voucher ตรงนั้นครับจากนั้นเองเราก็สามารถเลือกร้านค้านะครับที่เข้าร่วมโครงการได้ผ่านแอป Amazing Thailand เหมือนกันส่วนการใช้คูปองร้านค้าและบริการนะครับเราก็ต้องเปิดแอปแสดง e-คูปองนะครับในรูปแบบ QR code ให้ร้านที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเพื่อเป็นการชำระเงินในส่วนลดตามสิทธิ์ส่วนการชำระเงินนะครับนักท่องเที่ยวก็ต้องสแกนการชำระเงินตามยอดที่เหลือผ่านแอปของธนาคารนั่นเองครับใครที่ยังสงสัยเรื่องการลงทะเบียนนะครับดูย้อนหลังได้ส่วนใครอยากสนวิธีการการใช้งานก็เซฟคลิปนี้ไว้ย้อนกลับมาดูกันได้ใหม่ครับ